นะครับเขาปักดำหลายเท่าไหร่นะครับนี่ยิ่งดีครับข้าวก็ยิ่งกอใหญ่นะครับ สำหรับความคิดของผมนะครับผมเห็นแบบนี้ในหน้าเขาของผมนะครับผมใส่หลาย นี่ครับ อันนี้คือเขาอีขาวนะครับ กอใหญ่แล้วนะครับนี่ครับ งาม เพิ่นจะได้เขาหลายร้อยกระสอบ ขายเขาโอ้รับทรัพย์ละพี่น้องเลยจักหน่อยนี่ครับ ข้าวเยอะนะครับ ภาคอีสานนะครับส่วนมาก ทำนาข้าวนะครับทุกคนนี่ครับเกษตรนาข้าว เสร็จจากเกษตรนาข้าวก็ ทำสวนอย่างอื่นนะครับปลูกพริกปลูกมะเขือเทศนะครับ หลาย พืชนะครับที่จะปลูกปลูกถั่วปลูกแตง นะครับ นี่ครับข้าวอีขาวนะครับดีมากเลยแต่กอดี ข้าวอีขาวไม่จะคอดีนะครับบ่บ่สูงพร้อมนะครับ บ่ล่มพร้อมนะครับนี่ครับ กินกับรสชาติแซ่บเหมือนกันนะ นี่ครับกอใหญ่กอนี่ยิ่งใหญ่นะครับกอนี้ ใหญ่พิเศษเลย นี่ครับมาดู พาดูใกล้ๆนะครับ คันผู้ใดใส่ปุ๋ยหลายนะครับเขา อีขาว ยิ่งกอใหญ่กว่านี้นะครับเด้อผมเคยเห็นมาแล้วนะครับ ใหญ่กว่านี้เป็นหนึ่ง สองเท่าเลยครับ ใส่ปุ๋ยหลาย ห่วง ก็ใหญ่ตัวมันกลมมันก็กลมแล้วเด้อครับนี่นี่ครับตัวมันกลมเห็นป่ะครับ นี่มันกลม อีกสองสามวันผมจะมา เบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับพามาดู อีกสามวันก็ยิ่งออกเยอะกว่านี้นี่คือ หน้าปักดำที่คุ้มหญ้าได้ครับถ้าไม่จำเป็นนะครับทุกคนที่ผมลงคลิปอย่าไปตัดใบเขานะครับ การตัดใบข้าวซ้ำตัดอายุเขาให้มันสั้นลงนะครับ ต้นข้าวจะเล็กลงนะครับ หน้าเฮาบ่ตัดใบเขานะครับก็เฮ็ดให้ต้นเขาเฮา โอ้ใหญ่กอใหญ่นะครับมีใบมันหลายเท่าไรก็ยิ่งดี มีใบไปรอเลี้ยงรับต้นมันนะครับ จังหน่อยก็ได้กินข้าวใหม่แล้วครับนี่ บ่โดนนะครับมันถอกบนแล้วมันก็จะกลมนะครับ ข้าว กลางนะครับนี่คือข้าวกลาง ข้าวกลางนะครับใส่ฤดูแล้ง ใส่เพื่อขายนะครับ ขน้ำดีนะครับ หน้าแรงยิ่งก่อใหญ่กว่านี้นะครับหน้าแรง บ่มีหญ้านะครับ ผู้ใดเฮ็ดข้าวหน้าปีเขาว่า ประสบปัญหาพวกวัชพืชหญ้าหลายนะครับ ผู้ใดเฮ็ดหน้าแรงเขาว่าได้ข้าวหลายกว่าหน้าปี นี่ครับ อันนี้คือแถวบ้านผมนะครับเขา เล่ามานะครับ เขาว่าหน้าแรงได้หลายนะครับ น้ำก็น้ำค่ำครับนะครับ ตัวนี้หลายครับ ตัวนี้ก่อใหญ่ นี่ครับ เดี๋ยว แปลงที่ตัดใบข้าวนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลงให้ ทุกๆคนดูอีก ครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่สามพอลงมาแล้วสองครั้งนะครับ การตัดใบข้าวนะครับมีข้อดีข้อเสียนะครับ ไปดูเป็นตัวอย่างกันเลยนะครับว่าการตัดใบข้าวดีหรือไม่นะครับทุกคน มีข้อดีข้อเสียนะครับหัวเขาจะใหญ่พิเศษนะครับ ข้าวอีขาวนี่บ่ครับเนี่ย จะบรูห่วงหน่อยนะครับนี่ครับต้นข้าวจะแข็งลำมัน ลำเฟื่องมันนี่ครับแข็งนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นข้าวเจ้านะครับ นี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนนะครับ ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่อย่างเดียวยังบ่พอนะครับ แต่ก็ดีด้วยนะครับทุกคนนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือแปลงทดลองผมนะครับ นี่ครับ กอใหญ่ นี่ครับดูชัดๆนะครับทุกคนนี่ครับ นี่ตัวนี้กอใหญ่นะครับใหญ่นี่แต่กอดีมากเลย นี่ครับ ทุกกอนะครับนี่ครับ กอนี้ครับ นี่ครับ กอใหญ่ ไม่ใช่กอเดียวนะครับ โอ้เยอะมากเลยครับนี่ครับ ตรงกลางน้ำ น้ำผมกำลังเอาใส่นะครับนี่ครับมันแตกกอแบบนี้เลยครับเบิ่งไว้เด้อนี่ครับเห็นบ่ครับนี่ต้นเขามันกำลังแตกกอนี่ครับนี่มันจะแตกออกมาแบบนี้ มันแตกออกมาแล้ว เดี๋ยวว่ามันสูงครับมันไม่สูงเลยครับเห็นว่ามันสูงนี่ แตกออกเห็นบ่ครับนี่ครับ นี่ก้อนนี้ยิ่งใหญ่ มันจะแตกออกมา กลางขากลางแขนออกนี่ครับก้อนนี้เห็นบ่ครับมันกลางออกด้านข้างนี่ เอาน้ำใส่นะครับต่อไปผมจะเพิ่มน้ำ นี่ครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังเพิ่มน้ำใส่นะครับ ให้น้ำ เยอะกว่านี้นะครับ นี่ครับเพราะว่าข้าวของผมกำลัง แตกกอสมบูรณ์แบบนะครับ กอใหญ่นี่ครับ นี่ครับ หญ้าก็มีนะครับแต่ไม่ค่อยเยอะนะครับทุกคนนี่ครับหญ้า หญ้าเครือนะครับ มาดูกอเล็กครับกอเล็กก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ ทุกคน เออไม่ใช่ว่าแต่ดูแต่กอใหญ่ๆนี่กอเล็กกอเล็กก็กำลังแตกครับนี่ครับ นี่ ดูครับนี่ครับกอเล็กๆกำลังแตกกอดูไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนผมลงคลิปทุกวันนะครับ นี่ครับหน้าข้าวของผม นี่ข้าวกอใหญ่เห็นไหมครับกอใหญ่ นี่ลำต้นแบนๆมันจะเป็นแบนนะครับนี่แบน แบนใหญ่นะครับ คือ ต้นข้าวที่สมบูรณ์นะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่มันจะแบนๆนะครับนี่ นี่นะครับมันจะแบนๆนี่ดูชัดๆนี่ครับ นี่คือต้น ข้าวที่พ่อปุ๋ยนะครับเขียวนานนะครับเขียวเป็นเดือนแล้วครับทุกคนนี่ครับเขียวแบบนี้นะครับนี่ครับโดยเฉพาะกอนี่ต้นนี้นี่ครับ ชูไม่ ดูชัดๆไปเลยนะครับซูมดูนะครับ นี่ครับ ตัวกอนี้ยิ่งใหญ่นะครับ ตรงกลางก็ยิ่งใหญ่นะครับนี่ตรงกลางนู่นนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลัง เติมน้ำนะครับ นี่ผมจะเพิ่มน้ำเต็มที่ไปเลยนะครับ ไม่ให้ยากขึ้นนะครับให้มัน ปุ๋ยขี้ควายของผมที่ผมใส่กระจายเป็นน้ำหนามนะครับถ้าผมเติมน้ำไปแล้วนะครับทุกคน นี่ครับ มุมนี้ก็กอใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ครับมุมนี้ นี่ครับกอใหญ่นะครับเขียว ต้นเขียวปึ๊ดไปเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ดำปึ๊ดไปเลย นี่ครับ ก็ปุ๋ยอินทรีย์นะครับทุกคน กับปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีโบราณ